วันนี้เราจะแกงพุงปลากันทุกคนเฮอ แกงพุงปลาใส่ผักสมรม แล้วก็ใส่เน็ตไทสดกันทุกคนเฮอ แกงให้หม้อเต้าอุ่นกินให้หม้อลุไปเลย ขั้นตอนแรกก็ต้มพุงปลากันก่อนเลย แหลงมาได้พรือแกงพุงปลาอาหารยอดแย่ นี่แหละของหรอย อาหารยอดเยี่ยมของคนใต้นั้น มันหรอยนัดหรอยแรงหรอยจังฮู้นี่ พอแกงถึงอุ่นแล้วอุ่นเหลือยิ่งอุ่นยิ่งหรอย อุ่นจนแข็งเหมือนหนมกะละแมแล้วก็ยังหรอย <laughs> ทีนี้เราก็ใส่ส้มควายลงไป แล้วก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ ตามใจอีใส่ผักไอ้หรอยนี่ อยากกินผักไอ้หรอยก็ใส่สมรมลงไปเลย วันนี้เราใส่ออดิบ ลอกอ หัวมัน หน่อข่า ลูกเขือ แล้วก็เน็ตไทสดทุกคนเฮอ แล้วก็ใส่ปลาเสียบกัน และเดี๋ยวออกไปหัวหลาดไปหาถั่วห่อหัวโตนั้น หรือว่าหน่อถั่วนั้น หาไม่นี่เตอ ถ้าได้เอามาใส่ในแกงพุงปลาหรอยนะ แกงพุงปลาราดหนมจีนกินกับตอดอง หรอยอย่างแรงทุกคนเฮอ หรือว่าจะกินข้าวกับแกงพุงปลาไข่เจียวร้อนๆ สักจาน มันเข้ากันดังครกเลยเตอ มี FC หลายคนเรียกว่าแกงพุงปลาให้แลที วันนี้แกงให้แลแล้วนะทุกคนเฮอ ส่วนใครที่สนใจพุงปลา ตักมาได้นะเตอ หาไปไว้ทำกินเองที่เรือน ส่วนใครที่ขี้คร้านทำกินเอง ก็ซื้อกินตะเตอเฮอ เอาที่บายใจกันนี่ ถ้าทำกินเองมันมีความรู้สึกว่ามันตื่นเต้น มันลุ้นทุกนาทีละเตอ ว่าออกมามันอีกินหรอยไหม นี่เสร็จแล้วแกงไตปลาของเรา หม้อเต้าขนาดนี้อุ่นกินกันสักอาทิตย์ลาว สนใจเอาไปแกงสัก 2-3 ขวดไหมละเตอ หรอยจังฮู้